สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอนทองค่ะ คลิปนี้หมอนมาแนะนำแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตนะคะ ประจำเดือนธันวาคม 2568 สำหรับคนที่ซื้อซิมใหม่ เปิดเบอร์ใหม่หรือย้ายค่ายมานะคะ ในเครือข่ายของ AIS วันทูคอล ระบบเติมเงินนะคะ สามารถสมัครได้นับตั้งแต่วันที่เราเปิดเบอร์หรือย้ายค่ายสำเร็จภายใน 7 วันนะคะ เติมเงินให้ครบแล้วกดรหัสสมัครได้เลย แล้วแพ็กเกจ จะต่ออายุให้อัตโนมัติทุกๆ 30 วันนะคะ ทุกแพ็กเกจก็จะมีแพ็กเกจที่แถมฟรีมาให้เราด้วย เราก็จะต้องดูที่ข้อความหรือ SMS ว่าให้เรากดรหัสอะไร ถ้าคนไหนไม่กดคุณก็จะพลาดเน็ตฟรีที่เขาแถมมา แล้วก็จะได้เน็ตไม่เต็มจำนวนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นขอย้ำเลยว่า กรุณาดูข้อความด้วยนะคะว่ามีเน็ตที่แถมฟรีมาไหม ซึ่งมันจะขึ้นมาเลยบอกว่าคุณได้รับเน็ตฟรี 15 จิก 10 กิก 20 กิก ก็แล้วแต่นะคะ และให้กดรหัสตามนั้นเลย นะคะ ทุกแพ็กเกจสามารถใช้งาน Wi-Fi ของ AIS ฟรี ตามจุดบริการไม่ว่าจะเป็นห้างใหญ่ๆ ร้านค้าใหญ่ๆ นะคะ เขาจะมี Wi-Fi AIS ฟรี เราก็สามารถเชื่อมต่อได้ฟรีนะคะ แพ็กเกจที่หมอนจะแนะนำต่อไปนี้นะคะ ก็มีให้เลือกเยอะอยู่นะคะ แต่ก็คัดมาให้ถือว่าคุ้มค่าที่สุดแล้วนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็เลือกดูละกันเอาที่ชอบเนาะ หมอนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ แพ็กเกจที่หมอนแนะนำแพ็กเกจแรกนะคะ ก็คือราคา 300 บาทต่อเดือนค่ะ แพ็กเกจนี้ที่หมอนแนะนำก็คือ ได้เน็ตประมาณรวมๆแล้วนะคะ 100 กิก และเมื่อเราใช้งานครบเต็มจำนวน 100 กิกแล้ว หลังจากนั้นจะใช้ต่อที่ความเร็ว 1 เมกะบิตนะคะ ในจำนวน 100 กิกตัวนี้นะคะ ก็จะแบ่งเป็นเน็ตเต็มสปีด 5G 20 กิกนะคะ หลังจากนั้นก็จะได้เน็ตความเร็ว 15 เมกะบิตจำนวน 60 กิก แล้วได้เน็ตแถมฟรีมาเป็นเน็ตเต็มสปีดอีก 20 กิก รวมแล้วก็คือ 100 กิกต่อเดือนนะคะ แพ็กเกจนี้ยังได้แถมโทรฟรีด้วยนะคะ โทรฟรีทุกเครือข่ายเลย นานสูงสุดครั้งละ 15 นาทีนะคะ ถือว่าคุ้มค่า 300 บาท ถ้าคนไหนที่ใช้งานอินเทอร์เน็ตเยอะๆ เนาะ ดูหนังฟังเพลงเล่นอะไรได้หมดเลย ถ้าใครคนไหนสนใจเติมเงินให้ครบ 300 บาท ราคานี้รวมภาษีแล้วกดรหัส ดอกจัน 777 ดอกจัน 9272 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ สำหรับเน็ตฟรีนะคะ เราจะต้องดูที่ข้อความหลังจากที่เราสมัครแพ็กเกจนี้เรียบร้อยแล้ว เขาจะขึ้นมาเลยบอกว่าคุณได้รับเน็ตฟรีจำนวน 20 กิก แล้วกดรหัสตามนี้ จริงๆแล้วรหัสที่จะกดรับสิทธิ์เน็ตฟรีนะคะสำหรับแพ็กเกจ 300 บาทก็คือดอกจัน777ดอกจัน7693สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ ลองดูว่าตรงกันหรือเปล่านะคะ ต่อมาแพ็กเกจที่ 2 ที่หมอแนะนำอีกแพ็กเกจก็คือราคา 250 บาทต่อเดือน แพ็กเกจนี้จะได้เน็ตรวมๆแล้วอยู่ที่ 65 กิกนะคะ 65 กิกก็แบ่งเป็นเน็ต 5G เต็มสปีด 10 จิก แล้วก็เน็ตความเร็ว 15 เมกะบิตอีก 45 กิก และได้เน็ตแถมฟรีมาให้อีกเป็นเน็ตเต็มสปีดนะคะ 10 กิก แพ็กเกจนี้ได้โทรฟรีเหมือนกันนะทุกเครือข่ายเลยไม่จำกัดนานครั้งละ 15 นาทีนะคะ สำหรับใครที่ต้องการก็เติมเงินให้ครบ 250 บาท แล้วกดรหัสดอกจัน777ดอกจัน9282สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ สำหรับเน็ตฟรีแพ็กเกจราคา 250 บาทก็กดรหัสรับสิทธิ์นะดูในข้อความว่าตรงกันหรือเปล่าดอกจัน777ดอกจัน7673สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ ต่อมาแพ็กเกจที่ 3 ราคา 200 บาทต่อเดือนนะคะ ได้เน็ตรวมอยู่ที่ 40 กิกต่อเดือน นะคะ 40 กิกต่อเดือนก็จะแบ่งเป็นเน็ตความเร็ว 6 เมกะบิตจำนวน 25 กิก แล้วก็เน็ตแถมฟรีนะคะ 15 กิก แพ็กเกจนี้ได้โทรฟรีทุกเครือข่ายนะคะ 50 นาทีต่อเดือน ถ้าโทรเกินก็ต้องเติมเงินเพิ่มเข้าไปต่างหากนะคะ ถ้าใครสนใจสมัครแพ็กเกจนี้ราคา 200 บาท กดรหัสดอกจัน777ดอกจัน2200สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ สำหรับ เน็ตฟรีนะคะ ราคาแพ็กเกจ 200 บาทต่อเดือนก็กดรหัสนะคะดอกจัน777ดอกจัน22001สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ 4 แพ็กเกจนี้นะคะ ได้เน็ตที่เขาให้มาแบบจำกัดนะคะ แต่ถ้าใครชอบแบบเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดเลย ก็ยังสามารถสมัครได้นะคะ ราคา 450 บาทต่อเดือน 450 บาทต่อเดือนไม่มีโทรฟรีแถมนะ ได้เน็ตความเร็วอยู่ที่ 10 เมกะบิต ไม่อั้นไม่จำกัดไม่ลดสปีดนะคะ ถ้าราคารวมแล้วภาษีก็อยู่ที่รวมภาษีแล้วก็อยู่ที่ 482 บาทต่อเดือน กดรหัสดอกจัน777ดอกจัน7703ดอกจัน87170สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกได้เลยค่ะ ทุกแพ็กเกจมีการต่ออายุให้อัตโนมัติทุก 30 วันนานอย่างน้อย 6 เดือนนะคะ หลังจาก 6 เดือนไปก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเขาก็จะแจ้งมาในข้อความนะคะ และทุกแพ็กเกจก็ได้รับ Wi-Fi ของ AIS ฟรีนะคะ ใครไม่เข้าใจสงสัยอะไรสอบถามหมอนได้นะคะ ทุกแพ็กเกจเนี่ย เป็นระบบเติมเงินนะคะ เติมเงินให้ครบ ตามแพ็กเกจที่หมอนแจ้งไป แล้วกดรหัสสมัครได้เลยนะคะสำหรับคนที่ซื้อซิมใหม่หรือย้ายค่ายมาเท่านั้นนะคะ ซิมเก่าไม่ได้นะคะ ใครไม่เข้าใจสอบถามหมอนได้สำหรับคลิปนี้หมอนฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ